ครับผมสวัสดีครับบ่าวเหนือพาลุยครับผม วันนี้บ่าวเหนือพาลุยปลามาโละใส่ กับดักหนูและกับดักในกันครับ ครับ โอ้ยหลงเจอยังพ้องหลงหลง นี่ครับมามาเหมือนเดิมครับมากับ พวกไอ้พักพวก <laughs> มากับพักพวก ไอ้ฝูงหมาป่า ได้ยังพ้องอีหลง ไป โลดดมกิน ครับถ้าเขาจะมาโลไอ้ใส่กับดักสัตว์เนี่ยกับดักหนูกับดักในนี่เขาก็ต้องมา ไอ้ริมน้ำห้วยครับน้ำห้วยเขา เริ่มแห้งขอดแล้วครับ หน้าแรงครับ สัตว์ต้องโลหากินน้ำเขาจะใส่กับดักไว้ต่ำริมห้วย เอ้ย ทำอะไร แล้ว ได้ยังห้องหมาแล้ว สด สดไปยังสด ไปแล้วเดี๋ยวไปใส่กับดักในกันครับ ลุง ครับมาเหมือนเดิมครับหมากับหมาคู่ใจเหมือนเดิมไอ้นมสดนี่นมสดเจอยังครับ สดไปยังพ่อง ครับ นี่คือจะเขาจะใส่แถวๆเนี่ยนะครับ ตามหิมห้วยนะครับสดเจอยังสด นมสดเจออย่างเดี๋ยวเราไปดูดู ไปพอแล้วว่ามันขวดยัง ไปโอ้ครับ ไปดูกันสักหน่อยว่านมสดมันเจอยังนี่ สดเจอยัง ไอ้สดนี่คือหมาล่าเลยนะครับ ได้หนูได้ตุน กับมันหลายตัวละ เจอยังสด ไหนสดเจอยัง โอ้หนูก้าสดโหจี หนูก็ ขวดให้ได้นะสด ไหนดูดิ สดเจอยังครับ งูครับบะ ไม่แน่นะครับอาจจะมีงูอยู่ตั้งไหน แต่ผมคิดว่าเป็นน่าเป็นหนูมากกว่า นี่แปลว่าไอ้นมสดมันได้กินละ เอา ดูมันดูมัน ปล่อยแล้วฮะนะสดอะไม่เจอมาใส่กับดักเอา โอ้มันไม่ยอมนี่ไอ้นมสดนี่ ไอ้สดดูดิ สดดูดิ ไม่เป็นหนูนะครับ แต่นมสดนี่มัน มันได้ตุนได้หนูหลายตัวแล้วครับควัดแบบนี้ครับ อ่านี่มันเป็นหมานักล่านี่อ่าดูมันเอาละครับเดี๋ยวเขาจะปล่อยนมสดควัดนี่ก่อน เดี๋ยวจะไปโรยใส่กับดักกันต่อครับเนาะ นะครับตามมาเลยครับ เอาได้นะสด <laughs> นี่นมสด ครับ นี่จุดแรกที่ผมจะวางนะครับ ผมจะวางไอ้ใกล้ๆริมน้ำห้วยเนี่ย นี่ครับเป็นหอยหอยเตียว หอยเตียวของสัตว์นะครับ นี่จะเป็นหอยแบบ เป็นทางเดินของมันอะ คือสัตว์นี่น่าจะโละแถว ริมห้วยนะครับ เดี๋ยวจะวางจุดแรกของเขาเนาะ ครับผมจะใส่ไอ้ตัวนี้ไว้ ใส่กับหนีบไปครับ ไปไอ้ตัวเล็ก ใส่ไว้แบบนี้ครับ ครับเราจะใส่ไว้แบบนี้ครับ อันนี้เป็นไอ้ทางเดินของมัน บ่หนูกันในครับ เราก็ใส่ไว้ตรงทางเดินเลยครับเดี๋ยว สัตว์ก็จะมากินข้าวโพดนะครับ เราต้องผูกเกียร์ไว้ตัว ไปครับเดี๋ยวเราไปใส่ จุดต่อไปเลยครับ ไปเร็วอีหลง โอ้โห ลูกน้องนักครับนี่ไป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 ใส่จุดอื่นไป นมสดไปทางแดบหูนี่ ครับนี่ก็จะเป็นไอ้ ร่องรอยนะครับ ร่องรอยในการกินของไอ้พวกหนูพวกในนะครับพวกกระรอกนี่ ครับกินแบบ มดหลอนเลยนะครับมดหัวเลยนี่ นี่ครับร่องรอยในการกินของมัน เยอะเลยนะครับกินเป็นไร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่กับกัน นี่ครับ ไว้กินใหม่ๆเลยน่าจะกินตอนกลางคืนเนี่ย ครับ นี่ครับไว้กิน นี่ครับนี่คือสถานที่ที่เขาจะมาโละใส่ใน ก็จะเป็นพวกกอไล่นี่ครับกอไล่กอบงกอสางเนี่ยครับ เพราะว่าไอ้ในเนี่ย มันก็จะมาโละ ตอนกลางวันเนี่ยมันจะมาโละแถวตำหิมห้วยครับ แถวลำธารหิมห้วยเนี่ยนี่ครับ เพราะว่ามีน้ำตั้งแต่ข้างในมันจะโละครับตีมันเย็น ตอนกลางวันมันก็จะโละแถวนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะโละใส่แถวเนี้ยครับ ครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ตรงเนี้ยครับ ผมคิดว่า ไอ้ ตรงเนี้ยคงจะเป็นตี ตีเตี้ยวของในนะครับแล้วผมเห็นเศษข้าวโพดที่มัน มันเอามากินนะครับนี่ครับ นี่คือเศษข้าวโพดที่มันเอามากิน มันคงจะ เป็นทางผ่านหรือทางเตี้ยวมันอยู่แถวนี้ครับ เดี๋ยวจะมาลองใส่อยู่กันเนาะนี่ครับนี่คือเศษข้าวโพดของมัน นี่ครับผมจะใจกับ ไอ้กับจับเป็นนะครับ กับหนู นี่ครับเขาก็ใช้จะใส่ข้าวโพดเข้าไป นะครับจะใส่ไว้ตรงแถวเนี้ยผมคิดว่าทางทางแถวนี้น่าเป็นทางเดินของมัน เราจะมาใส่กันง่ายๆเลยครับใส่กับตัวนี้นะง่ายๆปึ๊บนี่ครับ ใส่สลักลงไปนี่ครับใส่สลักตัวนี้ หาอยู่หากินนะครับตามวิถีชีวิตบ้านนอกขอกนาบ้านเฮา นี่ ผมจะวางไว้ ปึ๊บนี่ครับเรียบร้อยครับจะวางไว้ตรงนี้ครับ พอพวกไอ้ในเนี่ย มันก็ต้อง ไอ้เดินผ่านแถวเนี้ยผมคิดว่านะครับ ไอ้พวกในพวกหนูก็น่าจะมากินข้าวโพดนี่นี่นะครับเราก็จะลั่นดีดปุ๊บ ขังไว้เลยครับ เอาละครับ เดี๋ยววันผูกเนาะวันผูก ผูกมันจะมาใจกันพอว่าจะจะได้ก็ สดไป กลับบ้านได้แล้วโอ้ยนมสดนี่ลาตลอดเลยนมสดนี่ไปสดไปกลับบ้านนะ ผูกกันมาใจ ครับเดี๋ยวผูกมาติดตามกันต่อว่าจะติดก็ไอ้หลังแหมหลังหนึ่งที่ผมวางไว้ตามกิ่งไม้ ตามกิ่งไร ไอ้นมสดไอ้ห้อง นมสดเอาแล้วครับ โอ้ ติดก็โอ้หมดติดครับ ไม่ติดเลยนี่ครับ จุดนี้ผมวางไว้ ไอ้แถว กิ่งไผ่เนี่ยครับ หมดติด ใส่เดี๋ยว สักตอนเย็นๆผมจะมามาง่ายนะครับหรือว่าอาจจะลองใส่ไว้ สักคืนหนึ่งหลังนี้บติดครับ ไปเดี๋ยวเราไปใจหลังต่อไปกันเลยครับ โอ้หลังต่อไปอย่าติดก็ไอ้ลง ได้พ่อง โอ้ไอเสืออืมไอเสือ ไอเสือมานี่เลย ไอเสือนี่ขี้กลัวหน่อย โอ้ได้ใส่ก่อน ได้ป่ากอ โอ้บ่ได้ครับ คือน้ำมันแห้งนะครับน้ำมันแห้งลง เป็นน้ำห้วยเนาะแต่ถ้าน้ำห้วยนี่ก็จะน่าจะมีปลากั้ง ต้องมาปักเบ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวผมคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาปักเบ็ดพอไว้จะได้ก็ เราจะมาปักเบ็ดลองผมจะลองมาปักเบ็ดพอน่าจะเป็นปลากั้งนะครับปลากั้งเยอะ หลังต่อไปหลังต่อไป ตึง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  โอ้ติดครับท่านผู้ชม ติดแล้วครับ โอ้เป็นหนูท้องขาว ครับ เดี๋ยวใส่ไว้ นี่โอ้หนูท้องขาวครับ หาอยู่หากินตามวิถีบ้านเฮาครับดีดามาเนอ ครับ นี่หนูท้องขาวครับ เอาครับเอาไปเลยสะสมไว้หลายตัว ไปครับเดี๋ยวเราไปใจหลังต่อไปเลยใจกับใน เร็วไปใจในกันสดเร็ว นี่ครับนำทีมโดยนมสดเหมือนเดิมนี่ไอ้นมสดนี่ สดไหมกะ มานี่เร็ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะได้ก็ ในของเขาใส่ไว้นี่ครับนี่บรรยากาศ บรรยากาศไอ้ที่เขามาโละใส่กันนี่ครับลมลื่นหม้อครับยำแรงๆละ มีน้ำห้วยไหลผ่านแต่น้ำห้วยเริ่มจะแห้งแล้วครับ มาลุ้นกันครับโอ้ติดครับท่านผู้ชม นี่ครับ ได้ผลครับได้ผล นี่ครับโอ้ ในครับไอ้ตัวใน นี่ครับ เดี๋ยวใส่ไว้ครับ โอ้ได้ผลครับ ในน้อยนี่ตัวกินข้าวโพดนี่ครับ ไปสดไป นี่ครับ ได้ในกันแล้วครับสดอ่ะ สดดมไว้ อ่ะดมไว้แล้ว อ่ะดมไว้แล้ว ครับ อืม นี่นะนี่คือตัวในนะสด โอเคครับนอ สำหรับคลิปนี้บ่าวเหนือพาลุยก็ปามาโลใส่กับดักในเต่าอี้ก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณสวัสดีครับ สดกินในกะหืม จะกินในเอ ไปไปบ้านเลยสดไปไปเลย ปานกันครับ โอ้ยสดคงจะเหนื่อยแล้วนี่ ยิดกระสด ปัดตรอยลูกน้องทั้งหลายนี่ มาเนาะไอ้ตัวนี้เนาะโลยังนี่ฮะ มาโลยังนี่หืม แล้ว